นี่ จะทำบัวลอยค่ะ เดี๋ยวใส่แป้งอีกหน่อยเพราะเดี๋ยวใส่สีมันก็ มันนิ่มไป ใส่สีแล้ว มันก็จะเปียกขึ้นอีก ง่ายๆ ไม่ยากเลย
เดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆเลยเห็นไหมแป้ง
นี่ทำตัวแปบก็ทำอย่างนี้แหละแล้วก็ปั้นเป็นแบนๆแล้วก็ไปโยนใส่หม้อน้ำร้อน
นวดแป้ง
แล้วพอมันลอยก็ตักขึ้นตักขึ้นแล้วก็ไปคลุกกับไอ้นั่นมะพร้าว
เหมือนแป้งมันฟูขึ้นมาเลยนะ
ใช่
ดูได้ดูเยอะเลยอะ ตอนแรกนึกว่ามันจะไม่เยอะขนาดนี้นะ นวดจนเข้ากัน
ดูหน้าเขานวดกันสิ
เป็นการออกกำลังกาย แขนอย่างหนึ่งนะคะ
ใช่เดี๋ยว ดูกี่สี
วันนี้มีสีอะไรบ้าง
สีเขียวสีเหลืองสีชมพูสี เขียวสีเหลืองแล้วก็สีแดงแดงแดงมันก็ออกเดี๋ยวกันนะ สีขาวห้าสี ตั้งไว้นี่ก่อนนะ
แยกแป้ง
แยกแป้งก่อน
ก่อนเอาไปผสมสีใช่ไหม
ใช่
อ่า
อันนี้สีขาวก็แล้วกันปั้นใหญ่
ค่ะ
เขียวเหลืองแดงสาม
อือฮึ
นิดนึง สีขาวเยอะๆหน่อย
อือฮึ
นี่นะสามสีเดี๋ยวจะทำให้ดู นี่คือสีขนมนะคะ
อืมฮึค่ะ
สีขนม เขียวขาวนี่เราไม่ต้องเราใส่ไว้ในนี้ค่ะเอ้ยนี่หยิบผิดก้อนเอาสีขาวไว้เยอะหน่อยเราไม่ต้องใส่สี
ค่ะ
เอาสีเขียวก่อน
ผสมสี เพื่อความสวยงาม อืม
แม่โมโหแล้ว นี่ถ้าไปอยู่ในรายการแม่เอาเรื่อง
อืม อืมเข้ากัน
บีบไปเรื่อยๆ
ค่ะ
สีมันติดอยู่ที่ถาด
อืม
แปะมัน โอ้เสียดาย กระเด้งไปแล้วหนึ่งลูก
อืม
ใส่นิดนะคะ
มีอีกเยอะ
ไม่ค่อยมีสี นิดนึง อย่าให้แฉะเกินนะจ๊ะถ้าแฉะเกินแล้วมาใส่สีขนมมันจะเละอ่ะ
จะเละใช่ไหม อืม เวลาเอาไปต้มกับกะทิแล้วจะเละ
ไม่ใช่เวลาปั้นมันปั้นยาก
อ๋อปั้นใช่ไหม
ใช่ปั้นยาก
อืม ต้องเอาแบบไม่เละเกินไปแล้วก็ไม่แข็งเกินไปใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อืม
นี่แหละกำลังดี
อืม แป๊บเดียวเองเนาะผสมเข้ากัน
เราก็วางงี้เลยนะ
ค่ะ
แล้วก็ปิดเราเสร็จแล้วสีเขียว
โอเคนะ
จ้า ตอนนี้เราก็เอาสีแดง ล้างมือก่อนนะ
ค่ะ
เดี๋ยวติดสีกัน เช็ดมือ